เลยรู้สึกว่ามันเป็นเซตครีมอาบน้ำที่คุ้มค่าในการแบบลงทุน มันมีความนุ่มความเนียนของผิว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง baitongxxkrongkwan นะคะ วันนี้เนี่ยตองจะมาอัปเดตเกี่ยวกับผิวกายของเราสักนิดนึง เพราะว่าช่วงหลังมาเนี้ยเราแบบเจอมลภาวะ เจอแดด เจอฝุ่นโหแบบเยอะมาก การดูแลผิวกายเนี่ยก็สำคัญนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะต้องดูแลใบหน้าแล้วเนี่ย เรื่องผิวกายต่างๆเนี่ยก็ต้องดูแลด้วยสำหรับการดูแลผิวกายในวันนี้นะคะ ตองก็จะแบบแกะเปิดกล่องแบบใหม่มากๆนะคะ เป็นเซตครีมอาบน้ำจาก Claire นางออกเป็น product ใหม่ที่แบบว่าเอาไว้อาบน้ำรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเราดูมีอะไรทำแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยขาวใสดู bright ขึ้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเซตที่ตองพูดถึงเนี่ยมีอะไรกันบ้าง นี่นะคะเป็นเซตครีมอาบน้ำนะคะจาก Claire เห็นป้ามันมีหลายตัวมากเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเฮ้ยตัวไหนใช้อะไรใช้ยังไงก่อนหลังแล้วมันแบบ bright ขึ้นจริงหรือเปล่า วันนี้จะมาทดสอบให้ดูเลย แต่อยากบอกค่ะว่าแบบเฮ้ยคุ้มว่ะมันดูแบบเยอะอะแน่นแล้วก็แบบเต็มมากๆ อ่ะที่ตองก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยนะมีขั้นตอนยังไงใช้อะไรก่อนหลังอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่แบบ step หนึ่งไปถึง step ที่สี่ คือเขามีทั้งหมดสี่ step เนาะในการแบบใช้ครีมอาบน้ำเซตนี้ของ Claire นะคะ ก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนในการแบบว่าอาบน้ำนี้นี่นะคะจะเป็นแบบขวดใสๆประมาณนี้เป็นเจลอาบน้ำตัวนี้เนี่ยจะเป็น Claire Berry Smoothing Shower Gel ซึ่งในตัวเนี้ยเนี่ยบอกแล้วมันชื่อเบอร์รี่เนาะข้างในเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของเบอร์รี่เนี่ยเจ็ดชนิด แล้วก็คือกลิ่นของเขาก็จะมีความเป็นกลิ่นเป็นแบบ fruity fruity รู้สึกแบบเอ้ยอาบน้ำแล้วก็สบายมันอยู่ในดงเบอร์รี่ในสวนเบอร์รี่อะไรประมาณนั้น จะมีส่วนผสมของน้ำมันเกรปฟรุตที่มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นเวลาเราอาบน้ำรู้สึกแบบว่าเออผ่อนคลายตื่นตัวถ้าเราใช้แบบว่าติดต่อกันไปเนี่ยเราจะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกว่าผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นมากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยมันจะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นดูแบบดู bright ขึ้นนะแบบสังเกตได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ตองชอบมากๆตัวนี้คือเขาปราศจากแบบสาร เอส แอล อี เอส คือสารพวกประเภทซักฟอกเนี่ยคือบางบางคนเนี่ยจะมีอาการแพ้แพ้แบบแพ้หนักมากแบบเกิดการระคายเคืองผิว ซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้ใส่คือตัวเนี้ยมั่นใจได้เลยว่าไม่แพ้แน่นอนอีกอย่างหนึ่งคือเขาทำความสะอาดผิวด้วยความอ่อนโยนมากๆจริงๆนางก็ช่วยแบบว่าต้านเชื้อแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย ตัว Claire Milky Body Booster Milk Berry ตัวนี้ ข้างในเขาก็จะ feel มันเป็นแบบน้ำนมอะน้ำนมเข้มข้นเราใช้คู่กับ Claire นะคะ Gentle Refining Milky Scrub ก็คือนะคะเราจะผสมตัวน้ำนมตัวเนี้ยกับสครับเข้าด้วยกัน พอผสมนะคะ แล้วก็เอามาขัดบริเวณผิวเรานะคะทั้งแบบ body ทั้งร่างกายเราเลยแขนขาต่างๆ มันก็จะเป็น feel เหมือนแบบ ผลัดเซลล์ผิวเราออกไปก่อนนะคือตองจะบอกว่าในตัว Claire Milky Body Booster ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของน้ำนมที่เข้มข้นเนี่ยถึง เจ็ด ชนิด มีสารสกัดเนาะจากโปรตีนนม น้ำนมข้าวนมผึ้ง น้ำนมโจโจ้บาร์อย่างเงี้ย ก็คือแบบทุกอย่างที่นางใส่มาในเนี้ยคือแบบมันช่วยปลอบประโลมผิวเราทั้งนั้น ประเด็นคือตัวเนี้ยนะคะเขามีวิตามิน บี ห้า วิตามิน บี ห้า สำคัญตรงที่ว่ามันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวเราเนี่ยได้ดีมาก ซึ่งพอเราใช้ตัวที่เป็น Milky Body ตัวเนี้ยนะคะ คู่กับตัวที่เป็นสครับเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นกักเก็บน้ำได้ดี ประเด็นคือใครที่ผิวหยาบกร้านแห้งแบบว่าเออไม่ไหวแล้วอ่ะอาจจะแบบเป็นคนที่ผิวแห้งมากจริงๆอ่ะตองแนะนำว่าเออใช้คู่กันมันจะดีมาก หรือว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยผิวตัวเองช่วงนี้ไม่ค่อยกระจ่างใสอะไรแบบนี้สามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้ จนมาถึง step สุดท้ายก็คือจะใช้เป็น Claire Milky Whitening Body Spray นะคะ ตัวนี้ นี่ นางจะเป็นขวดเล็กๆประมาณนี้ เป็นสเปรย์ที่เป็นการรวมกลุ่มของแบบตระกูลเบอร์รี่ที่มีสาร antioxidant นะ คือช่วยลดริ้วรอยต่างๆ แบบว่าบนบริเวณแบบเออ body เราร่างกายเรานะคะ แบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรา นอกจากนี้เนี่ยนางก็ยังมีส่วนผสมของสาหร่ายแดงจากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็วิตามิน บี สาม นางก็จะมีนวัตกรรมแบบพวกเออปรับสภาพผิวให้มีความขาวกระจ่างใสดู bright ขึ้น ไม่หมองคล้ำแล้วก็คือมีความแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะกระจ่างใสอย่างมีประสิทธิภาพประมาณนี้ คือไม่ได้แบบขาวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายเออฉันขาวแล้วดูสุขภาพดีอะไรประมาณนี้ ไปแบบว่าข้างหนึ่งแล้วสังเกตป่ะข้างนี้มันจะมีแบบผิวต่อจะคล้ำกว่าข้างนี้ ข้างนี้จะขาวขึ้น แล้วข้างนี้จะดูคล้ำ เห็นปะ สรุปเลยนะคะสำหรับเซตครีมอาบน้ำนะคะจาก Claire เนี่ยตองส่วนตัวตองเองอะตองรู้สึกว่าตองชอบ เพราะว่าเอาจริงๆตองก็เป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่ตองรู้สึกว่าผิวเราแห้ง ผิวเราหยาบกระด้างเป็นบางส่วน สังเกตดีมันจะมีส่วนที่เราแบบนั่งทับเป็นประจำหรือว่าตรงไหนที่มันจะมีแบบรอยด้านอยู่อะไรประมาณนี้พอเราใช้เซตครีมอาบน้ำตัวนี้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยใน week แรกที่เราใช้อ่ะผิวมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีความกระจ่างใสขึ้น มีความ bright ขึ้น อันที่ตองชอบมากๆอ่ะคือตองชอบที่มันมีความนุ่มอะความเนียนของผิวเวลาเราสัมผัสผิวเราเองอะเรารู้สึกได้เว้ยว่าแบบผิวเราอะมันเออมันดีขึ้นอะคือมันจะรู้สึกได้เองมีความแบบอิ่มน้ำดูชุ่มชื้นขึ้นไม่ได้แบบแห้งอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครนะคะสนใจแล้วก็อยากลองเนาะเซตครีมอาบน้ำของ Claire ตัวนี้เดี๋ยวตองจะทิ้งช่องทางการ ติดต่อไว้ให้ตรงนี้สามารถเข้าไปดูข้อมูลอะไรของเขาได้เลย เพราะตองรู้สึกว่าเออสกินแคร์ของเขาต่างๆที่เขาเคยทำมาทั้งแบบพวกสกินแคร์ของหน้าอะไรเงี้ยก็ทำดีแล้ว พอเขามาทำเป็นตัว body เนี่ยตองยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรที่แบบใส่ใจสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย คือเอาเอาเป็นว่าเขาสามารถทำทุกอย่างมาให้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวอะมันดีไปลอง แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบคลิปนี้ตองก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย